ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับเวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ นั่นเองนะครับ ตอนนี้ มาแล้วนะครับ ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่น เอาชีวิตรอดกันนะครับ ในโลก Minecraft นะครับ ตอนนี้ก็หายแหลกไปที่เรียบร้อยโอ้แต่ผมปรับ Render Distance ให้เหลือแค่ สามสี่ช้างนะครับเลยมันไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ มันไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ แล้วเปิดเสียงโอเค มาวันแรกก็ต้องตัดไม้นะครับ อันนี้น่าจะมี น่าจะมีอะไรวะ ไอของใหม่มานะครับ คือ Dispenser Dropper แล้วก็ Hopper นะครับ แล้วก็ Dispenser Comparator แล้วก็อะไรวะ โอ้ยแย่ๆเออ ตอนนี้ก็เอาชีวิตรอดกันไปก่อนนะครับ โอเค ตัดไม้ อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะลง YouTube ได้ป่ะนะ เพราะว่าผมไปปรับในคอมเรียบร้อยแล้ว ให้มัน ให้มันยังไงอะให้มันในนี่แล้วอะให้มันเป็นยี่สิบนาทีแล้วอะเออโอเคตัดไม้ครับสำหรับเวอร์ชันนี้ก็ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มมานะ นอกจากวงจร redstone นะครับ แต่ไออะไรวะ stick sticky pis เอ้ย piston นะครับ piston piston กับ sticky piston มันยังไม่มานะครับอ้อพูดถึง sticky piston คือว่าอันนี้มันมีไอ้นี่มาด้วยนะครับ ไออะไรวะ ไอ slime block อะเออ มี slime block มานะครับ แสดงว่าตอนนี้ slime ได้ drop drop ไอไออะไรวะ slime ball อะเออ อย่าพูดมาก ทำไปก่อน <laughs> ทำไมมันมืดมืดวะ ปรับแสงพอไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน ผมโหลดมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าปรับสุดแล้ว Render Distance ให้สุด เนี่ย ถ้าสุดปั๊บ อาการแหลกที่สมจริงครับ เลยผมคิดว่าปรับให้มันอยู่แค่นี้พอ มันจะได้ไม่ต้องแหลก โอเค ตัดไม้ เดี๋ยวแล้วทำไมกูไม่คาบขวาน เออ โง่อยู่ตั้งนานไอ้บ้าเอ้ย โอเค ตัดไม้ คืนแรกก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เอาให้รอดคืนแรกไปก่อน สุดดิ ถ้ามีเสียงอะไรแทรกขึ้นมาก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่า บ้านผมเนี่ยมีบั๊ก ไอ้บ้าเอ่ยมีบั๊ก ถ้ามีเสียงอะไรเข้าก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่า มันบ้านผมค่อนข้างจะเป็นคนเสียงดังนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหวัดเจ็บคอนะครับ พูดอะไรไม่ค่อยได้ เออ ตอนนี้ก็ตัดไม้กันไปก่อน โอเค เราสร้างบ้านแถวนี้แหละ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นสปอร์ช้าง สปาช้างอะไรสักอย่าง โอ้ย มันน่วงๆไงไม่รู้ อ๋อ กูก็ว่าทำไมมันน่วงๆ นี่ไงไฮแลกละ โอเค เราจะเก็บบัวไว้แถวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังยังไม่อยากฆ่ามันตอนนี้ ผมจะทำบ้านแบบ แบบไงดีอะ อะ ก็ ทำใต้ดินแล้วกัน เดี๋ยวนะ มีถ่านไหม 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 มีถ่าน มีถ่านไหม <laughs> ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ โอเค โอเค ผมจะสร้างบ้านใต้ดินนะครับ เพราะว่า มันสะดวกสบายดีอะเออ เหมือนกับ part ก่อนๆที่ผมทำนะครับ เออ ผมไปเจอไอ้นี่มานะครับ ไอ อะไรวะ ไอ เอ็ม ซี เอ็ม ซี Master อะ เอ็ม ซี Master อะ เออ คือว่ามันเป็นไอที่โกงเกมใช่ไหม แล้วมันมี minimap อะ เออ ผมจะเอา เฮ้ย ผมจะขอใช้ได้ไหมครับ แต่ไม่โกงนะครับ ผมบอกตรงนี้เลยว่าผมไม่โกงนะครับ ผมขอใช้ minimap ได้ไหม เออ เพราะว่ามันมี minimap อะ แล้วมัน teleport ได้ เออ ผมก็อยากได้ เฮ้ย อ๋อ นึกว่าน้ำ bug โอเค ยืนอยู่นี่ โอ้ย ไม่ได้นี่หว่า เฮ้ยหรือว่าเราจะลงเหมืองกันเลย ไม่ดีหรอกมั้ง แต่ตอนเนี้ยโอ้โห เอ้ย ขึ้นสิเออ โอเค ขึ้นไปครับ ตอนแรกๆอ่ะคนอ่ะเขาจะเอาถ่านกันหมดแหละ แต่ภาคหลังๆเนี่ยเจอถ่านปั๊บวิ่งหนี มันกลัวถ่านกันหรือไงวะ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้ๆอ่ะกูอุดน้ำตรงนี้ก่อน เออเอาไม้อุดเลยเป็นไงบ้านกูรวย <laughs> บ้านกูรวยไม้นะครับ โอเค โอเคได้ยินมันเสียงซอมบี้แถวนี้ เสียงแมงมุม โอ้ยโอ้ยใหญ่ โอเคตอนนี้ก็ขุดถ่านไปก่อน โอเคครับขุดขุดถ่านไปก่อนครับ โอเค ขุดไปเรื่อยๆเราไม่ซีเรียสนะครับเราจะไปไหนเรื่อยๆ โอเคครับ part นี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่ามั้ง โอเคไหม โอเคไหมภาพ part นี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เออ อ๋อก็โอเคครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบกดไลค์ครับชอบมากกด sub นะครับผมเอามาจากพี่คัชชานะครับ โอเค ใครชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ ไปแล้ว เดี๋ยวขอเปิดนี่ก่อน โอเคมันจะได้รอๆโอเคสำหรับวันนี้ ก็เราก็มาเล่น ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ นะครับ มาลองเล่นกันดูโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ